ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงนี้เราจับตาเรื่องอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็ไปคดีของท่านนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารเมื่อวานนี้
ไต่สวนเสร็จแล้ว
ก็แต่ถ้าผู้ถูกร้องท่านก็ไปให้ปากคำนะ ไปแล้วก็มีพยานก็คือท่านเลขาธิการสมช
คุณฉัตรชัยบางชวด
เขาเรียกว่าเป็นพยานคู่ พยานคู่หมายถึงพยานที่รู้เรื่องเดียวกันนะ
อือหือ
ดังนั้นเวลาไต่สวนเขาต้อง ต้องแยกกัน
แยกกัน
แยกกันนะเพราะไม่งั้นลอกการบ้านกันแต่ว่ามีหนึ่งท่านที่ไปร่วมรับฟังด้วยขออนุญาตศาลรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับการอนุญาตนะพร้อมกับคุณนกเขาอาจารย์คมสันก็คือท่านอดีตสวดรสมชายแสวงการ
อืมซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านนะคะถึงบรรยากาศในห้องไต่สวนเมื่อวานนี้เอาเท่าที่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
ใช่
ตอนนี้คุณสมชายแสวงการอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับ
ค่ะ
เอาเท่าที่เปิดเผยได้นะครับถามเร็วๆรวบรัดเลยว่า
ครับ
ท่านฉัตรชัยให้ให้ปากคำยาวสัก กี่นาทีชั่วโมงถึงไหมฮะ
ห้าสิบห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ
ห้าสิบนะ
น้อยกว่านายกไหมคะ
นายกล่ะ
น้อยกว่าเยอะครับนายกก็เกือบกับสองชั่วโมง
เกือบโอ้
โอ้ทำไมต่างกันจัง
อันนี้
ก็ก็สัดส่วนสองต่อหนึ่งอะครับประมาณเนี้ย
อันนี้รวมทั้งการ สอบถามเพิ่มเติมจากทนายสองฝ่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับศาลก็ท่านจะถามตุลาการทุก
จากจากศาลด้วย
ประมาณสักห้าหกปากที่ถามแล้วก็จะให้ทนายของ ผู้ร้องผู้ถูกร้องแล้วก็ แล้วก็ฝั่งทนายของผู้ร้องครับถามครับ
ถามเรื่องบรรยากาศนิดหนึ่งมีบางสื่อก็ไปพาดหัวว่านายกสะอื้นนี่จริงไหมคุณสมชายบางช่วงเนี่ย
จริงครับ
จริงเหรอ
จริงเพราะผมอยู่ใกล้ระยะเผาขนเลยครับไม่เกินสิบเมตร
อ๋อนายกสะอื้น หลังจากเบิกความไปแล้วนานไหมหรือว่าตอนไหนครับช่วงไหนครับ
เออกลาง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 เกือบท้ายแล้วครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุผมผมเล่าได้เพราะว่านี่น่าจะไม่อยู่ในเนื้อความนะครับก็อาจจะเป็นความ
อ๋อครับ
เอ่อบอกว่า มันคงเห็นการสูญเสียของคนอะไรเงี้ยครับในฐานะ
ครับ
แม่คนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ผมฟังอาจารย์คม
ก็ก็มีสะอื้นนิดหน่อยครับ
ครับครับ ฟังอาจารย์คมสันมาฟังดรอะไรนะอีกท่านหนึ่งที่เข้าร่วมเนี่ยดรออสอะ
อ๋อดิเรกฤทธิ์ครับ
เดเรกฤทธิ์นะ
อืม
ก็ค่อนข้างยอมรับว่าท่านนายกเนี่ยให้ปากคำนี่ค่อนข้างจะรื่นไหลอันนี้ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ซ้อมมาดีครับ
เตรียมตัวมาดี
อันนี้ยืนยันว่าซ้อมซ้อมมาดี
เตรียมตัวมาดี เอาใช้คำว่าเตรียมตัวแล้วกัน
ซ้อมต้องถือว่าซ้อมเพราะว่าพยานอย่างนี้ครับโดยหลักการอันนี้ไม่แปลกเพราะว่าเป็นการซ้อมกับทนายอยู่แล้วนะครับการให้ปากคำในศาลต้องซ้อมครับต้องซักซ้อมแล้วก็ต้องเก่งข้อสอบ
อ๋อ
นะครับว่าข้อสอบรั่วไหมถ้าข้อสอบไม่รั่วก็ต้องจะเดาว่ามีสิบข้อร้อยข้อยังไงจะต้องตอบยังไงครับอันนี้ปกตินะอันนี้ผมไม่ได้ก้าวล่วงศาลรัฐธรรมนูญและศาลใดเพราะว่าเวลาเราไปขึ้นศาลเราก็ซักซ้อมพยานนะครับต้องต้องให้การยังไงนะครับเอ่อแต่ที่จะหลุดก็จะเป็นหลุดที่ไม่ได้ซ้อมอะครับ
ครับ อืม อ่า มีไหม
<laughs> อันนี้ปกติ
มีไหม
มี มีทุกรายครับ
ไม่ไม่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งมีมีไหมสะดุดอะสะดุดอะ
มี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 ครับมีก็ก็บางเรื่องไม่ได้ซ้อมอ่ะมันก็ต้องหลุดธรรมดาครับ
มี เป็นการ เป็นการสะดุดในข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายหรือข้ออะไรฮะ
ผมว่าทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่าง อืมนะ
เห็นอาจารย์คมสันบอกว่าเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยเป็นจุดที่เหมือนเป็นจุดอ่อนด้วย
อ่า
ไม่แน่ใจว่าเราสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้หรือเปล่า
ครับ คงคงคงลงรายละเอียดไม่ได้แต่ก็บรรยากาศรวมๆก็ก็มีให้เห็นในความเห็นส่วนตัวผมดีกว่านะครับจะได้
ค่ะ
ว่า
ไม่ไปก้าวล่วงในเนื้อหาของ เอ่อการไต่สวนของศาลท่าน
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ไปบิดเบือนแต่เป็นความเห็นที่ผมให้ความเห็นมาตลอดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ยืนยันเพราะว่าผมเป็นผู้ไปแจ้งดำเนินคดีที่สอบสวนกลาง
อืม
และผมก็ไปฟังเมื่อวานเนี่ยเพื่อจะได้นำมาต่อ ปฏิปต่อว่าจะเอ๊ะดำเนินการต่อที่ปปชไหมหรือจะไปตามเรื่องที่สอบสวนกลางยื่นคำ ให้การเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องไปฟัง
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ผมถามรวมๆไปเลยคุณสมชายนะ คือนายกก็อ้างนะก่อนหน้านี้ก็เราทราบกันอยู่แล้วนะหนึ่งเป็นเทคนิคการเจรจาสองบ้านเมืองก็ไม่ได้เสียหายอะไรตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้สูญเสีย
ครับ
แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายทำลายบ้านเมืองเลยเป็นเจตนาที่ดี ฟังท่านชี้แจงเมื่อวานนี่ตามคลิปนี้นี่ ผ่านไม่ผ่านครับ
สำหรับผมฟังไม่ขึ้นครับ
ไปฟังดูแล้วยังฟังไม่ขึ้น
เป็น ไม่ขึ้นครับไอ้การเจรจาลื่นไหลการ แสดงวิสัยทัศน์ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เนื้อหา ผมยืนยันนะ มันเป็นเรื่องแยกกันระหว่างนัก โต้วาทีพูดเก่งๆแต่ว่าเนื้อหามันคืออะไรเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงนั้นข้อกฎหมายการกระทำผิดมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็อาจารย์คมสันก็ชื่นชมมาถูกแล้วว่าเก่งผมก็ชื่นชมนะผมว่าเก่งเลยนะ
ครับครับ
เก่งมากในการในการถ้าถือว่าเป็นสามารถเป็นองค์ปาฐกถาได้อะ
อืม
แต่แต่ในเนื้อหาไม่ใช่ผมยืนยันของผมอย่างนี้แต่ลงรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าเอาความเห็นที่ผมเห็นอย่างนี้ขึ้นหนึ่ง ไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องเจตนาเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับ
ค่ะ
เขาร้องเรื่องไม่สุจริต
ทำไมฮะ
อืม
อืม
และร้องเรื่องประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
อ๋อ
ถ้าร้องเรื่องเจตนาเนี่ยไปสู้ที่ศาลอาญาครับ
เจตนาเล็งเห็นผลอะไรประมาณนี้นะ
เจตนาพิเศษอะไรอย่างนั้นครับอันนี้คนละเรื่อง และก็ต้องดูประมวลข้าราชการการเมืองครับ
อืม
เช่นการไม่ปกป้องรักษาผลประโยชน์แห่งชาติการไม่รักษาเกียรติภูมิในความเป็นนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งหน้าที่อันนี้ชัดหมดครับความเห็นผมเนี่ย
อืม อืม
ไม่รอด นะครับเพราะเพราะอะไรครับไม่ได้เกี่ยวในคดีในศาลนะ
ฮะ ครับ
คลิปที่เราฟังเนี่ยผมเนี่ยฟังสักสามสิบครั้งนะฟังแล้วฟังอีกฟังซ้ำดูไล่พฤติกรรมแล้วก็มีตัวฉบับจริงก็คือคำแปลที่เป็นทางการของหน่วยความมั่นคง
ครับ
ที่นายฮวดไปพบ คุณแพทองธาร ซึ่งนายฮวดคือไม่ใช่ล่ามอย่างเดียว
อืม
ความสำคัญของเขาคือคนสนิทของฮุนเซน
ฮะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการดูแลคนไทยที่หนีคดีหนึ่งหนึ่งสอง ดูแลคนไทยที่หนีคดีก่อการร้ายไปอยู่ในกัมพูชาและเป็นล่ามระหว่างคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณมาตลอด นายฮวดได้ล่วงรู้ความลับราชการ ของไทย
อืม
ฮะ
เยอะมาก เรื่องในสิ่งคลิปที่จะบอกว่า นายฮวดบอกว่าได้คุยกับฮุนเซนว่าได้คุยกับนายกแล้วนายกแพทองธารเนาะที่โรงแรมหมายถึงโรงแรมโรสวูด
ค่ะ
ครับ
ได้พูดเรื่องปัญหาชายแดนแล้ว นายฮวดถ้าเป็นล่ามอย่างเดียวนะไม่มีสิทธิ์ล่วงรู้ความลับเรื่องละชายแดนนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นายกเอาความลับไปพูดกับนายฮวดที่โรงแรมโรสวูดก็ดีพูดผ่านละที่อ้างว่าเป็นล่ามก็ดีเนี่ยอันนี้คืออันที่หนึ่งที่เป็นปัญหาข้อกฎหมายปัญหาข้อที่สองคือ
ครับ
การเจรจา ใดๆก็ตาม จะต้องมีร่ามฝ่ายไทยครับ
ครับอืม
การโทรศัพท์คุยกันที่ว่าเป็นการเจรจาไม่เป็นทางการ ไม่ได้ครับไม่เป็นทางการทำได้แต่ต้องมี ล่ามฝ่ายไทยเพราะนายฮวดไม่ใช่เพียงเป็นล่ามแต่เป็นคนสนิทของนายฮุนเซนนะครับอันนี้คือผมถึงบอกว่าอันที่สามคือไม่เสียอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนี้ผิดอีกแล้วครับ
ครับ อืมเอาว่า
เสียปราสาทตาควายจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ คุณสมชายก็คือเน้นไปที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องของ ความซื่อสัตย์แล้วก็มาตรฐานทางจริยธรรมใช่ไหมครับเป็นหลัก
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับเพราะเขาในคดีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาร้องตามนี้ส่วนที่ผมร้องสอบสวนกลางกับปปชเนี่ยเป็นอีกข้อหาหนึ่งอันนั้นสู้สู้ได้เรื่องเจตนาไม่เจตนาอันนั้นว่าไปครับ
อืมอืมอันนี้มาตรฐานจริยธรรมนะอย่างมีบางข้อนะน้องหมิว อย่างข้อหกนะหมวดหนึ่งเนี่ยนะ ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตย บูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติอะไรประมาณนี้นะมันจะมีข้อความ
เอ๊ะจนถึงตอนนี้คุณสมชัยยังเชื่อไหมคะว่าคุณแพทองธารจะมีโอกาสลาออกหรือไม่อะคะ
เออ
เออผมเป็นคำแนะนำผมแล้วกันนะครับ ผมว่าเมื่อวานก็ให้คำแนะนำในวันเกิดคุณแพทองธารไปแล้วว่าให้ของขวัญวันเกิดตัวเองกับลูกเถอะครับ
ค่ะ
ลาออก ผมเชื่อว่าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย โดนวินิจฉัยว่าผิดแน่นอนแล้วไอ้ผิดอันเนี้ยมันจะติดตัวครับ
อืม
ติดตัวไปไปเป็นกรรมการบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ได้กลับมาเป็นนักการเมืองก็ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าคุณแพทองธารคิดว่าไม่กลับแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว ร่ำรวยบนกองเงินกองทองพอแล้วเนี่ยอันนี้ก็ก็ก็สู้ถึงที่สุดไปได้ ซึ่งผมก็เชื่อของผมว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยว่าผิดครับ
ครับท้ายสุดสุดท้ายนี่ เชื่อว่าจะเซอร์ไพรส์ไหมลาออก
ก็ ผมคิดว่าการข่าวผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ
ว่า
หลังประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารหน้าเนี่ยน่าจะมี อาการตัดสินใจอีกครั้งว่าจะลาออกหรือไม่เพราะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรี
หลังวันอังคารที่ยี่สิบหกเนี่ยนะ
ใช่ครับจะมีการประชุมคอรอมอนุมัตินี่อนุมัตินี่เยอะเยอะแยะอีกครับ รถใหญ่ย้ายคน อนุมัติอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะลาออกครับ
อาจจะลาออก
แต่ถ้าไม่ลาออกวันนั้นเนี่ย ก็ก็ลากยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดอีกทีนึง ตัดสินใจตอนตอนคืนยี่สิบแปดสักรอบนึงก็ได้ครับ
โอ้โหนาทีสุดท้ายเลยเหรอครับโอ้ตายแล้ว อ้าวคุณสมชายนี่
คือคือผมก็
คุณสมชายก็บอกว่า
สนับสนุนให้ลาออกครับ
คุณสมชายนี่ทั้งทั้งแนะนำแล้วก็ยังยังเชื่อว่าจะลาออกนะสรุปตามนั้น
ใช่ครับทั้งทั้งทั้งสองทั้งสองประการครับ
เออ ทั้งสองประการชัดเจนนะไม่มีกั๊กคนนี้โอเคขอบพระคุณนะคุณสมชายครับ
ได้ประมาณนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมชายแสวงการนะคะ เดี๋ยวก็รู้แล้วค่ะ อีกไม่กี่วันเองพี่สำราญ
อีกไม่กี่อึดใจนะเอาละครับเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนกันให้มันสบายสบายหายเครียดหน่อย
อย่าเครียดเกินไปนะคะ เอาละค่ะ นี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ